สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราทำการแยก LP แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นุชจะลองทำการโอนจาก MetaMask ไปเข้า Binance ให้ดูนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากคลิปเมื่อกี้ที่แยก LP ไปแล้วเนี่ย นุชจะได้ OctaX มาทั้งหมดนะคะ ทาง OctaX ที่เหลือจากการทำฟาร์ม บวกกับ OctaX ที่ได้จากการปันผลนะคะ จะได้ประมาณ 7.8 เหรียญเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะแลกเนี่ย ก่อนที่จะโอนไปเนี่ย ขอไปแลกเหรียญก่อนนะคะ เพราะว่า Binance ยังไม่รองรับ OctaX นะนุชขอแลกกลับเป็น BNB และโอน BNB กลับไปใน Binance นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ OctaX ก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาคำว่า Trade นะ Trade ตรงนี้นะคะ กดมาไปหาคำว่า Exchange นะคะ กด Exchange เลยค่ะ เสร็จแล้วกด Understand Continue นะคะ ตรงนี้นะ ให้เราเลือกเหรียญที่เรามีก็คือของนุชเป็น OctaX นะคะ OctaX มาแล้วค่ะเลือก OctaX แล้วก็เหรียญที่จะแปลงนุชจะแปลงเป็น BNB นะ จิ้มไปเลยค่ะ สมมตินุชมี 7.8 แต่นุชจะแบ่งโอนไปนะประมาณ 2 เหรียญ OctaX นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวนุชจะไปคูต่อ แบ่งเป็น 2 เหรียญให้ดูนะคะ ถ้า 2 เหรียญ OctaX เนี่ย มันสามารถ swap กลับมาเป็นBNB ได้ประมาณ 0.1249 นะคะนุชโอเคกับตรงนี้นะนุชก็กดเลยค่ะ swap ไปเลย confirm แล้วมันก็จะมีเสียค่าแก๊สอีกแล้ว กดยืนยันค่ะ close นะคะ แล้วทีนี้ลองกลับไปดูในกระเป๋าเราเนาะว่ากระเป๋าเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมมาแล้วนะคะเห็นไหมตรงนี้เมื่อกี้ 7.8 มันเหลือ 5.8 นะคะ แล้วก็ BNB เพิ่มนะ เพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะคะ ตอนแรกมี 0.1 0.09 ตอนนี้มันเป็น 0.21 โอเค มาที่กระเป๋านะคะ กลับมาที่กระเป๋า MetaMask เรานะคะ BNB เราเยอะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการเอา BNB ตรงนี้จำนวนหนึ่งกลับไปที่ Binance นะคะ เข้ากระเป๋า Binance ตัวเองค่ะเราเข้ามาหน้านี้นะ เข้ากระเป๋า Binance ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาที่ wallet ของตัวเองนี่แหละนะคะตึ๊บทำให้ดูเลย มาที่ wallet ของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีเหรียญของเราเนาะ ให้เรากดคำว่า deposit นะคะ ตรงนี้นะเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆเนี่ยกดไปเลยค่ะ จิ้มไปเลย deposit เสร็จแล้วให้เราเลือกเหรียญที่เราจะเอาเข้ามา เมื่อกี้นุชแปลง BNB นะเดี๋ยวนุชจะโอน BNB เข้ามานะคะ ให้เลือกตรงนี้เป็น BNB นะคะ กดจิ้มไปเลยค่ะ BNB ปึ๊บ กดสีเหลืองๆ understand เราต้องบอกก่อนว่านุชจะโอน BNB จาก MetaMask เข้าที่ BNB ของ Binance แสดงว่ามันต้องใช้ BEP 20 ที่วงเล็บ BSC ก็คือย่อมาจาก Binance Smart Chain นะคะ เพราะว่าเหรียญที่อยู่ใน Binance อยู่ในกระเป๋าหมาน้อยแล้วเนี่ยไอกระเป๋า MetaMask เนี่ยมันเป็นของ Binance Smart Chain เราต้องเลือกตรงนี้นะ อย่าโอนผิดนะ กดตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นเลขกระเป๋าเรานะคะ แล้วเลขกระเป๋ามาปุ๊บ Copy ค่ะ Copy ไปเลย แล้วไปหากระเป๋า MetaMask เรา เสร็จแล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ กดคำว่าส่งค่ะ ทีนี้เขาจะให้เราวางกระเป๋านะคะ กดวางค่ะ กระเป๋าปลายทางเช็คเลขให้ถูกนะคะ ว่ากระเป๋าปลายทางเราถูกต้องไหม ดูอีกทีนะ ไม่ต้องรีบนะคะ การโอนเหรียญค่อยๆนะ เช็คนะ นี่นะ 0x7b นะ ถูกต้องนะคะ โอเค แล้วก็เขาบอกว่า BNB ที่เหลืออยู่เนี่ย มีอยู่ 0.21 จะโอนไปเท่าไหร่ นุชขอโอนไปสัก 0.1 แล้วกันนะคะ มันก็จะมีการเสียค่าแก๊สนิดหน่อยนะคะ กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ BNB ตรงนี้เดี๋ยวมันจะโอนไปที่กระเป๋า Binance เราเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม เห็น BNB ตรงนี้ไหมคะ BNB นุชจะหายไปนะ จากเมื่อกี้ 0.21 ก็จะเหลือ 0.11 นะคะ แล้วก็ที่ Binance ของนุชนะคะ เมื่อกี้ก็ต้องไปดูที่กระเป๋าเราเนาะ Just Wallet Overview ดู transaction ละกันค่ะ Transaction ของเรานะคะ withdraw เห็นไหมคะ ตรงนี้มาแล้วนะ เห็นไหม BNB 0.1 เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ข้างบนสุดเลยนะคะ ที่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอ confirm อีกสักหน่อยนะคะ คือมันย้ายจากกระเป๋า MetaMask มาแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะเข้ากระเป๋า Binance เรา แค่นี้ค่ะในการโอนเหรียญจากกระเป๋า MetaMask ของเราเข้ามาไปในกระเป๋า Binance นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ สวัสดีนะคะ